เนื่องจากเป็นประเด็นที่น่าพิจารณานะครับก็สืบเนื่องจากการได้สนทนาในช่วงแรกนะครับว่า เพศที่แตกต่างกันนะครับระหว่างผู้ที่เป็นคฤหัสถ์กับบรรพชิต เป็นที่น่าพิจารณาว่าผู้ที่เข้ามาอุปสมบทในพระพุทธศาสนา ก็ไม่ใช่ว่าจะ มีแต่คุณอย่างเดียวนะครับถ้าหากว่าเป็นผู้ไม่ได้ศึกษาพระธรรมวินัยให้เข้าใจจริงๆมีการล่วงละเมิดสิกขาบท ก็เป็นโทษสำหรับผู้นั้นนะครับก็จะกราบเรียนอาจารย์วิชัยได้สนทนาถึง โทษที่เกิดขึ้นจากการล่วงพระบัญญัติที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติไว้นะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับอย่างเช่น โทษที่หนักที่สุด ที่ทำให้ผู้ล่วงถึงกับขาดจากความเป็นพระภิกษุที่เรียกว่าปาราชิกครับก็อยากจะให้อาจารย์วิชัยได้สนทนา ในความละเอียดของคำว่าปาราชิกนะครับคนในสังคม ได้ยินคำนี้แต่ไม่มีทางที่จะเข้าใจถูกได้ถ้าหากว่าไม่ได้ศึกษาพระธรรมจริงๆครับ
ครับ การเข้ามาในพระธรรมวินัยนะครับอย่างเช่นภิกษุซึ่งในช่วงแรกก็ได้สนทนาเกี่ยวกับคำว่าภิกษุนะครับแต่ถ้าในพระวินัยบัญญัติเนี่ยครับก็จะให้ความหมายของภิกษุ ในที่พระภาคทรงบัญญัติพระวินัยไว้นะครับว่าภิกษุที่ทรงกล่าวถึงในสิกขาบทต่างๆนั้นหมายความว่าบุคคลนั้นนะครับต้องได้รับความพร้อมเพรียงจากภิกษุสงฆ์ นะครับตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แสดงไว้ว่าจำนวนของภิกษุถ้าในมัชฌิมประเทศนะครับก็ต้องมี10รูปขึ้นไป ในการที่จะกระทำกรรมที่จะรับบุคคลนะครับเข้ามาสู่ในธรรมวินัยเป็นเพศของพระภิกษุ ด้วยยติจตุถกรรมดังนั้นเมื่อบุคคลนั้นนะครับได้รับความพร้อมเพรียงจากสงฆ์แล้วก็ได้กระทำกรรมนะครับเข้ามาสู่เป็นเพศของบรรพชิตในธรรมวินัยนี้ก็ต้องประพฤติตามสิกขาบทที่พระองค์ทรงบัญญัติเอาไว้ นะครับซึ่งในสิกขาบทต่างๆนะครับก็ทรงแสดงเพื่อจะเป็นประโยชน์จริงๆนะครับเพราะเหตุว่าในแต่ละสิกขาบทที่จะทรงแสดงหรือบัญญัติไว้นะครับก็เพื่อประโยชน์จริงๆนะครับ ซึ่งก็จะมีความละเอียดว่าประโยชน์10ประการต่างๆนะครับประการหนึ่งก็คือเพื่อความรับว่าดีแห่งสงฆ์นะครับหมายความว่าพระองค์ไม่ได้ทรงบัญญัติโดยที่ว่า โดยพระองค์เองนะครับแต่ว่าเป็นความเห็นร่วมกันของภิกษุทั้งหลายที่จะมีข้อบัญญัติขึ้นมาที่จะกำหนดในสิกขาบทนั้นๆว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วและตัวอย่างอาบัติที่ ภิกษุต้องนะครับก็จะมี7กองด้วยกันตามกำลังของอกุศลแล้วก็ ว่ามากน้อยแค่ไหนอย่างเช่นอาบัติที่ ทำให้ถึงขาดจากความเป็นพระภิกษุนะครับก็คือปาราชิกนะครับปาราชิกก็คือเป็นผู้ที่พ่ายแพ้ต่อพระศาสนานะครับคือไม่สามารถที่จะดำรงความเป็นภิกษุในธรรมวินัยนี้ต่อไปได้ พระวิภาคก็ตรัสว่าเป็นผู้ที่หาสังวาสไม่ได้นะครับซึ่งมีอยู่4ข้อด้วยกันนะครับการเสพเมถุนการ ลักทรัพย์ตั้งแต่5มาสกขึ้นไปนะครับการฆ่ามนุษย์แล้วก็การอวดอุตริมนุษยธรรม ซึ่งภิกษุถ้าต้องใน4ข้อนี้นะครับก็คือขาดจากความเป็นพระภิกษุ คือไม่สามารถที่จะทำกรรมร่วมกันกับภิกษุทั้งหลายได้แล้วก็จะมา สวดอุเทศร่วมกันนี้ก็ไม่ได้แล้วก็ความเป็นผู้ที่มีสิกขาเสมอกับภิกษุทั้งหลายก็ไม่ได้แล้วเพราะเหตุว่าทรงบัญญัติว่าถ้าภิกษุใดก็ตามต้องอาบัติปาราชิกหมายความว่า บุคคลนั้นนะครับไม่สามารถที่จะเป็นภิกษุในธรรมวินัยต่อไปได้เลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นอาบัติที่ร้ายแรงที่สุดนะครับอาจารย์
ครับ กลับท่านอาจารย์ครับก็นี่คือโทษที่หนักที่สุดสำหรับผู้ที่บวชในพระพุทธศาสนาแล้วแต่ก็ย่ำยีพระธรรมวินัยมีการล่วงสิกขาบทที่หนักก็ทำให้ขาดจากความเป็นพระภิกษุ ในช่วงต้นที่ท่านอาจารย์ได้สนทนาว่าพระธรรมวินัย ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ ความจริงเป็นอย่างไรก็ต้องเป็นอย่างนั้นท่านอาจารย์ครับในความละเอียดในส่วนนี้จะเกื้อกูลสำหรับผู้ศึกษาพระธรรมวินัยอย่างไรครับท่านอาจารย์ครับ
ค่ะ ก็ต้องเข้าใจในพระปัญญาคุณในพระบริสุทธิคุณและในพระมหากรุณาคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงเห็นประโยชน์ว่านะคะผู้ที่มีศรัทธาที่จะบวชในพระธรรมวินัย ก็ควรที่จะได้มีการได้ศึกษาธรรมะได้เข้าใจธรรมะประพฤติตนเพื่อขัดเกลากิเลสจึงสมกับการที่ต้องการที่จะ เป็นผู้ที่ได้เข้าใจพระธรรมจนกระทั่งสามารถที่จะรู้แจ้งอริยสัจธรรมได้เพราะฉะนั้นก่อนอื่นนะคะเราไม่ คงจะไม่รีบร้อนไปไหนแต่ให้เห็นความต่างกันจริงๆของแต่ละหนึ่งซึ่งสะสมมาต่างๆกันทำไมคฤหัสถ์ในสมัยที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมไม่บวชเป็นบรรพชิต นี่ก็แสดงแล้วถึงความต่างนะคะว่าเพศบรรพชิตต้องห่างไกลจากเพศคฤหัสถ์มาก เพราะเหตุว่าแม้แต่การที่จะสะสมถึงการที่จะเห็นประโยชน์ของการที่จะละอาคารบ้านเรือนแล้วก็ศึกษาพระธรรมวินัยขัดเกลากิเลสอย่างยิ่งก็ต้องเป็นผู้ที่มีอัธยาศัยใหญ่คือสะสมบารมีคุณความดีมาพอที่จะดำรงอยู่ในเพศนั้นได้ ด้วยเหตุนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่ามีข้อความหลายตอนที่หลายท่านอาจจะไม่คุ้นหูนะคะเช่นการที่เมื่อบวชเข้ามาแล้วแล้วก็มีวินัย สำหรับผู้ที่จะต้องประพฤติปฏิบัติตามถ้าล่วงละเมิดสิ่งที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงบัญญัติแล้วนะคะผู้นั้นต้องโทษคืออาบัติ คฤหัสถ์ไม่มีอาบัตินะคะ กิเลสยังไงรับประทานอาหารหลังเที่ยงกี่โมงยังไงจะสนุกสนานรื่นเริงยังไงไม่เป็นอาบัติเลยแต่สำหรับบรรพชิตค่ะพระวินัยที่ทรงบัญญัติไว้ละเอียดอย่างยิ่งเพื่อการขัดเกลาเพื่อจะให้รู้ว่าภิกษุในพระธรรมวินัยนะคะเป็นผู้ที่ควรแก่การที่จะเป็นหัวหน้าของพุทธบริษัท เพราะเหตุว่าเป็นผู้ที่มีเวลาทั้งวันนะคะจะกล่าวว่าไม่มีอะไรทำเนี่ยไม่ได้เลยเพราะเหตุว่าคฤหัสถ์ก็ยังมีเวลาทำโน่นทำนี่นะคะ บรรพชิตเองก็มีกิจของท่านด้วยตามพระวินัยหลายอย่างแต่ทั้งหมด ก็เพื่อที่จะขัดเกลากิเลสไม่ใช่กิจอย่างคฤหัสถ์ไม่ใช่การทำมาค้าขายไม่ใช่ว่าการอนุเคราะห์เด็กเล็กหรือว่าปลูก ทำไร่ทำนาทำสวนต่างๆอันนั้นไม่ใช่กิจของบรรพชิตเลยด้วยเหตุนี้นะคะในครั้งโน้นเนี่ยค่ะเมื่อเวลาที่ภิกษุรูปใดกระทำสิ่งที่ไม่สมควรชาวบ้านโพลธนาเพราะเขาเข้าใจว่านั่นไม่ใช่บรรพชิตไม่ใช่ภิกษุในพระธรรมวินัย เมื่อมีชาวบ้านติเตียนพระผู้มีพระภาคก็ทรงประชุมสงฆ์เพื่อที่จะให้ภิกษุเนี่ยค่ะได้รับรู้และก็ได้พิจารณาร่วมกันว่าการกระทำนั้นๆเหมาะสมสำหรับเพศบรรพชิตหรือไม่ เพราะฉะนั้นที่เราฟังเนี่ยเราก็ข้ามขั้นตอนไปหลายขั้นตอนนะคะเช่นแม้แต่ผู้ที่จะบวชก็จะต้องประกอบด้วยคุณสมบัติอย่างไรใครบวชไม่ได้ไม่ใช่หมายความว่าใครอยากบวชก็ไปขอบวชแล้วก็บวชเป็นไปไม่ได้เลยนะคะเพราะเหตุว่าไม่ใช่จุดประสงค์ในการที่พระผู้มีพระภาคจะให้ผู้หนึ่งผู้ใดบรรพชาอุปสมบทโดยไม่ศึกษาธรรมะแล้วไม่ปฏิบัติตามพระวินัย ด้วยเหตุนี้หลายคำที่ได้ยินเนี่ยถ้าสนใจนะคะก็ถามแล้วก็ไปศึกษาหรือว่าอ่านพระวินัยก็ได้เพราะว่ามีความละเอียดอย่างยิ่งนะคะในแต่ละคำซึ่งยากเท่าๆกับธรรมะเพราะเหตุว่าเรื่องของวินัยเนี่ยค่ะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของการขัดเกลากายวาจาและใจเมื่อเข้าใจธรรมะแล้ว ซึ่งคฤหัสถ์นะคะเมื่อเข้าใจธรรมะแล้วก็อบรมเจริญปัญญารู้สภาพธรรมะที่มีจริงเป็นจริงตามการสะสมของแต่ละท่านไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเลยเป็นปกติที่จะรู้ความจริงว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตามขณะนี้นะคะมีจริงๆเนี่ยเกิดแล้วแต่ไม่มีใครรู้ว่าเกิดแล้วก็ดับไป เพราะฉะนั้นการฟังพระธรรมเนี่ยต้องละเอียดอย่างยิ่งด้วยความเคารพอย่างยิ่งนะคะแม้แต่ในเรื่องของอาบัติ อาบัติก็คือภิกษุที่ประพฤติผิดตามพระวินัยที่พระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติ แล้วสำนึกหรือเปล่า ถ้ารู้ว่าทำผิดนะคะสามารถที่จะปลงอาบัติแสดงคืนตามโทษที่มีเพื่อที่จะได้กลับสู่ความเป็น ร่วมกันกับสหธรรมะทั้งหลายบรรพชิตด้วยกันได้มิฉะนั้นแล้วบรรพชิตที่มีความประพฤติถูกต้องบริสุทธิ์ตามพระวินัยสะอาดขัดเกลากิเลสจะอยู่ปนกับผู้ที่ไม่ใช่บรรพชิตได้อย่างไร นี่เป็นความละเอียดมากนะคะซึ่งไม่ใช่ว่า คนที่ไม่รู้ก็อนุโลมตามเช่นยุคปัจจุบันเนี่ยก็อาจจะมีคำพูดที่ว่าต้องถวายเงินพระภิกษุเพราะ ท่านจำเป็นต้องใช้ ไม่ได้มีการเข้าใจเลยนะคะว่าผู้ใดก็ตามที่เข้าใจธรรมะแล้วจะไม่มีการที่จะให้คำที่พระผู้มีพระภาคตรัสแล้วเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้เลย เรื่องนี้ก็มีในครั้งพุทธกาลใช่ไหมคะค่ะขอเชิญคุณวิชัยค่ะ
ครับ เพศของบรรพชิตย่อมต่างกับคฤหัสถ์อย่างแน่นอนนะครับเพราะเหตุว่าการที่ ภิกษุทั้งหลายเป็นผู้ที่สละนะครับจากทรัพย์สมบัติจาก บ้านเรือนต่างๆมาสู่ในเพศของบรรพชิตแล้วก็มีบริขารนะครับเท่าที่พระองค์ทรงอนุญาตเอาไว้นะครับว่าได้แค่ไหนอย่างไรนั้นเงินและทองนะครับไม่ใช่เป็นสิ่งที่ควรแก่บรรพชิตอย่างแน่นอนนั้นบุคคลที่ได้รู้ธรรมวินัยที่ทรงบัญญัติไว้ดีแล้วนะครับว่าเงินและทองนะครับเหมาะที่จะเป็นคฤหัสถ์ในการที่จะยังมีความยินดีพอใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรสสัมผัส นะครับแต่บรรพชิตเป็นเพศที่ขัดเกลากิเลส ดังนั้นทรงบัญญัติสิกขาบทเอาไว้นะครับว่าภิกษุก็ใดใดก็ตามนะครับรับเงินและทองหรือยินดีในเงินและทองที่เขาเก็บไว้เพื่อตนก็ตามต้องอาบัตินิสักคียปาจิตตีหมายความว่าต้องสละเงินและทองนั้นก่อนจึงสามารถที่จะแสดงอาบัติและก็พ้นจากอาบัตินั้นนะครับ
<laughs>
ครับกลับเรียนอาจารย์วิชัยครับคือที่ได้สนทนาคือหมายถึงว่าจะได้เห็นถึงความสำคัญของพระธรรมวินัยที่พระองค์ได้ทรงบัญญัติไว้ก็คือเพื่อประโยชน์แก่การสำรวมแล้วก็เว้นในสิ่งที่ไม่ควรจริงๆ อาจารย์วิชัยจะกล่าวถึงต้นบัญญัติไหมครับว่าเกี่ยวกับเรื่องพระอุปนันทสักยบุตรนะครับว่าที่เป็นที่มาแห่งการทรงบัญญัติสิกขาบทข้อนี้ครับ
ครับ ก็เป็นเรื่องของ มีอุบาสกท่านหนึ่งนะครับก็ตั้งใจที่จะเก็บเนื้อไว้ถวายแก่พระภิกษุนะครับแต่ว่าเพลินเด็กในเรือนนั้นต้องการที่จะ บริโภคเนื้อนั้นก่อนนะครับเขาก็เลยให้เด็กนั้นบริโภคแล้วก็ตเตรียม เงินเอาไว้เพื่อที่จะไปซื้อนะครับแต่ว่าท่านพระอุปนันทสักยบุตรเนี่ยก็มาก่อน นะครับแล้วท่านก็กล่าวว่าถ้าเตรียมเงินไว้เนี่ยครับก็ให้เงินแก่ท่านแล้วกันนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุให้ อุบาสกนั้นนะครับกล่าวติเตียนโพลธนาว่าท่านก็รู้ว่าเงินและทองเนี่ยไม่ควรแก่บรรพชิตแต่ว่าท่านพระอุปนันทะเนี่ยก็ยัง เหมือนกับกล่าวให้เงินและทองแก่ท่านนะครับก็เป็นเหตุเป็นเรื่องแล้วก็มีการที่จะกล่าวขึ้นมาแล้วก็ทรงประชุมสอบถามแล้วก็บัญญัติสิกขาบทเอาไว้ครับ